อืม วันนี้ วันนี้นะคะ ร้อนจังค่ะ ร้อนจริงๆ ร้อนเป็นประวัติศาสตร์ นะคะ อ่ะ ร้อนจังค่ะ กางเกง กางเกงของเรานะคะ มีเสื้อค่ะ สามสิบห้าบาท
อย่างเดียว
สามสิบห้าบาทค่ะเสื้อ เสื้อมือสองจากโรงเกลือนะคะ สีสวยๆ สามสิบห้าบาทค่ะ ค่ะ อันนี้กางเกงนะคะ อันนี้เอวยี่สิบแปดนะคะ เอวยี่สิบแปด มีทุกเอวนะคะ เอวยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปดค่ะ ค่ะ สไตล์ สไตล์ผู้หญิงนะคะ ห้าสิบบาทค่ะ ค่ะ เอวยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก แล้วก็สามสิบแปดนะคะ ที่เหลืออยู่วันนี้ อันนี้เอวสามสิบแปด อันนี้เสื้อ อันนี้เสื้อคอกว้างนะคะ คอกว้างสีขาวนี่ใส่ไปวัดได้ ค่ะ นี่ นี่โซนคอกว้างนะคะ ดูคอกว้าง คอกว้างเปิดไหล่นะ นี่สีชมพู ค่ะ อันนี้คือพวกเสื้อคอไม่มีปกนะ นะคะ ค่ะ นี่คอไม่มีปก อันนี้คอปกแล้วนะคะ นี่คอปกแล้ว นี่คอปก คอปก อันนี้คอไม่มีปก คอไม่มีปกนะคะ คอไม่มีปก คอไม่มีปก ค่ะ เสื้อลูกไม้ อันนี้เสื้อ อันนี้เสื้อคอปกแขนกุด นะคะ เสื้อยืด สวยนะคะ สีดำค่ะ อันนี้สีดำข้างในสีม่วง อันนี้สีโอรสคอกว้างเปิดไหล่ ค่ะ อันนี้สีฟ้า เป็นลายแบบนี้นะคะ อันนี้สีขาวคอลึก แขนยาวนะคะ นี่ค่ะตัวนี้ <laughs> ตัวนี้แขนกุดแบบไหนเนี่ย สีขาวนะคะ ค่ะ